สวัสดีครับสำหรับใครนะครับผมที่เจอปัญหาในเรื่องของ Canon นะครับ Printer Canon ที่เราประกอบแท้งเองแบบนี้นะครับผมที่เป็นแท้งที่เราติดตั้งเองหรือว่า แท้งที่มาจากโรงงานก็ช่างนะครับผมถ้ามันฟ้องนะครับ error แบบนี้นะครับผม นะครับ พี ศูนย์ สอง นะครับผมเห็นไหมครับ P นะครับศูนย์นะครับ สองนะครับผมอาการในลักษณะนี้เครื่องมัน error นะครับฟ้องนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของกระดาษติดนะครับผมไม่ดึงกระดาษหรือนะครับ หัวพิมพ์นะครับที่มันวิ่งนะครับหรือตลับหัวพิมพ์ที่อยู่ในตัวเครื่องแบบนี้ครับที่มันวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ครับมันสะดุดหรือมันมีอะไรติดนะครับผม ถ้าใครไม่ดูโค้ดตัวเลขไม่ออกนะครับเราก็ต่อเครื่องปริ้นแล้วสั่งปริ้นผ่านคอมนะครับคอมจะแจ้ง error นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูกันนะครับว่าอาการนะครับสาเหตุมันเป็นที่จุดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องขึ้นตรงนี้นะครับผมฝาลงนะครับตัวนี้จะเป็น Canon อี ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผมตัวนี้จะใส่กระดาษข้างล่างนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับผมเนี่ย นี่ครับตลับมันติดนะครับมันติดเนี่ยพอมันวิ่งแล้วมันติดนะครับมันวิ่งกลับมาไม่ได้นะครับมันเลย error นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่ดูนะครับผม เพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมตรงนี้นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับผมเซ็นเซอร์ตรงนี้นะเดี๋ยวผมในนี้ผมเอากระดาษทิชชู่นะครับยัดไว้นะครับเพื่อที่จะดูการวิ่งของหัวพิมพ์นะไม่งั้นถ้าเราไม่ไม่ปิดเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้นะครับผมเราเปิดฝาลงแบบนี้เครื่องจะไม่ทำงานนะครับผม เห็นไหมครับสายมันติด ครับถ้าในลักษณะนี้นะครับผมให้เรานะครับถอดตลับออกมานะครับผม ถอดพวกตลับหมวกออกมานะครับ นะครับ เราต้องมาตัดสายใหม่นะครับผมคือตัดสายก็คือให้มันพอดีอย่าให้มันเหลือยาวนะครับไม่งั้นอาจจะต้องหานะครับผม นะครับกาวร้อนนะครับ ยิงติดตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ไม่ให้สายมันเด้งนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะตัดสายออกนะครับผมว่าสายมัน มันยาวไปนะครับผมสายมันยาวไปเดี๋ยวผมจะแต่งสายใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งสายใหม่นะ สีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงนะครับถ้าเราไม่ชำนาญเราก็หาอะไรมา จิ้มไว้ก่อนนะครับผมมาจิ้มลงไปดูนะครับว่าสายไหนมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมจะตัดแต่ง สายใหม่แล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะตัดสายให้มันเท่ากันเลยนะครับผม ตัดสายออกเลยนะ ข้อต่อนี้ถอดไว้นะครับเพราะต้องใช้อยู่นะนี่ครับ สายก่อนที่จะตัดสายเราดูสายด้วยนะครับว่าเนี่ย ด้านข้างมันเหลือยาวหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าตัดเสร็จปุ๊บนะครับมันสั้นเลยนะ เดี๋ยวมันจะใช้งานไม่ได้อันนี้สายนะครับเวลาต่อแท้งเราก็เหลือสายด้านข้างไว้นะครับมันจะได้มีพอนะครับในกรณีเอาไว้มันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะดึงผมตัวนี้ผมจะฉีกมาสักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดสีน้ำเงินนะครับผมจะเอาไว้แบบ เดี๋ยวผมจะตัดสั้นเลยนะสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับจากนั้นเราก็ดูนะครับสีเหลือง ผมต้องไล่ดูก่อนนะว่าสีเหลืองเส้นไหน จะเสียบผิดนะครับผม อ่านี่สีเหลืองนะครับ สีเหลืองเส้นนี้สีเหลืองเราก็จะตัดให้มันแบบว่าให้พอดีอะครับผม เราจะไม่ให้เส้นมันเหลือเลยนะครับให้มันแบบให้มันพอดีเลยนะ ค่อยตัดนะครับผม เดี๋ยวเราตัดแล้วเราจะเสียบไปก่อนนะครับแล้วเราเข้ามาแต่งทีหลังนะครับผม สีเหลืองเส้นนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะถ้าเส้นนี้จะเป็นน้ำเงิน อ่าเส้นนี้จะเป็นสีแดงนะฮะ อ่าสีแดง นี่ฮะ เราจะให้มันพอดีโดยที่ให้มันยึดตัวของมันเองเลยนะครับเวลาตัดก็เหลื่อมนิดนึงนะครับเพราะมันจะมีข้อต่ออยู่นะ นี่ครับสีนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับสีดำจะอยู่สีเดียวนะครับผม เนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม นี่ฮะให้มันโค้งในลักษณะนี้นะครับผมสีดำเนี่ยถ้ามันยาวไปเดี๋ยวเราจะตัดออกนะครับผมตอนนี้เราเผื่อไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองนะครับปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่ดูนะครับผมดูว่าเวลาตลับมันวิ่งเนี่ยมันจะสะดุดไหมนะครับผม แล้วก็จัดสายให้มันพอดีก่อนนะครับแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่าเราเปิดเครื่องใหม่ครับผม คราวนี้เราดูการทำงานของตัวเครื่องนะครับผม แต่ถ้าเราตัดสายพอดีนะครับ ในลักษณะนี้เนี่ยบางทีสายมันตึงไปนะครับอันนี้มันตึงไปนะฮะมันตึงไปก็คือสายแท้งมันตึงไปมันเลยทำให้ตลับมันวิ่งไม่สุดนะครับเราก็คอยหย่อนสายดูนะครับผม หย่อนสายนะครับ หย่อนสายดูแล้วก็เอามือดันไปดูนะครับดันให้มันสุดนะครับผม เราก็ดันดูนะครับอ่าถ้ามันสุดแล้วปุ๊บดันมาฝั่งนี้นะครับผม เปิดเครื่องใหม่อีกรอบนะครับเนี่ยเราต้องเช็คนะครับสายพวกนี้ครับอย่าให้มันตึงไปหรือหย่อนไปนะครับเนี่ยสายแท้งนะครับถ้ามันตึงไปนะครับมันก็จะวิ่งแล้วไม่ไม่สุดฝั่งโน้นนะครับผมแต่ถ้ามันหย่อนไปนะครับเวลามันวิ่งนะครับผมมันจะวิ่งไม่มันจะวิ่งแล้วสายมันจะติดนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้สายวิ่งไม่สะดุดแล้วนะครับผม พอสายวิ่งไม่สะดุดนะครับอาการของตัวเครื่องอาการต่อมานะครับฟ้อง อี ศูนย์ ห้า นะครับ อี ศูนย์ ห้า นะครับผมเห็นไหมครับ อี ศูนย์ ห้า เนี่ยนะครับเครื่องฟ้องตลับมีปัญหานะครับตลับอาจจะสกปรกนะครับผมหรือหัวอาจจะสกปรกนะครับเดี๋ยวผมจะถอดหัวพิมพ์ออกมาดูนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดดูนะครับ หัวสกปรกก็คือหัวตรงนี้นะครับผม นี่ครับ บางทีมัน error นะครับเราก็หาทิชชู่นะครับเช็ดนะครับผม หลีกเลี่ยงการสัมผัส โดยใช้มือเราสัมผัสโดยตรงนะครับผม แล้วก็ในตัวเครื่องนะครับเนี่ยขาพวกนี้ครับผมมองเห็นไหมขาชิดที่เป็นชิปมันพวกนี้ครับบางทีมันสกปรกเราก็ต้องเช็ดด้วยนะครับผม แล้วเราก็ใส่ตลับเข้าไปใหม่นะครับผม จากนั้นก็ปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่นะครับ มันยังไม่เข้าสายเดี๋ยวผมจะถอดตลับออกมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะดูดน้ำหมึกเข้ามานะครับก่อนจะถอดตลับนะครับเราขยับตลับมาอยู่ตรงกลางก่อนนะครับเห็นเรียงขาวตรงปลายนิ้วชี้ผมไหมนะครับเราใช้นิ้วชี้นะครับเราดันไปนะครับ ดันไปด้านหลังแล้วก็เนี่ยขยับให้มันมาอยู่ช่องว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูดหมึกเข้าในตัวตลับก่อนนะครับผม เมื่อกี้เราไม่ได้ดูดน้ำหมึกเข้าในตลับนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องนะครับผม พอเราดูเสร็จแล้วก็ซับดูด้วยนะครับว่าน้ำหมึกมันออกหรือเปล่านะครับผมเห็นไหมน้ำหมึกมันก็จะไหลเข้ามานะครับ เดี๋ยวก็ตลับใส่เหมือนเดิมนะครับ จับสายให้ดีนะครับแล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นนะครับเห็นไหมครับสายที่เราเดินเนี่ยมันก็จะอยู่ในระดับนี้นะครับผม ก็ดูว่าจะให้มันตึงไปหรือหย่อนไปนะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยตลับวิ่งก็เห็นไหมครับมันวิ่งอ่ะมันมันไม่มีการสะดุดแล้วนะครับมันวิ่งแล้วมันก็จะไม่เกี่ยวด้านบนหรือด้านล่างนะครับผม เครื่องที่ติดแท้งนะครับหรือเราจะติดแท้งเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Canon อี ห้าหนึ่งศูนย์ อี ห้าร้อย อี สี่แปดศูนย์ ทุกอย่างนะครับที่ใส่กระดาษด้านล่างแบบนี้นะครับเนี่ยการติดตั้งแท้งนะครับเห็นไหมการเดินสายแท้งนะครับมันต้องให้พอดีนะครับผมในลักษณะนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะได้ไม่ติดนะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องก็จะนี่ครับ ขึ้นเลขหนึ่งปกตินะครับที่ไฟขึ้นโชว์ตรงนี้คือไฟแจ้งตลับหมึกใกล้จะหมดนะครับไม่เกี่ยวกับแท้งนะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะครับตลับหมึกก็คือหัวพิมพ์นะครับผมเพราะว่าเครื่องมันจะจำค่าเฉพาะหมึกที่มาจากโรงงานหรือมาจากหัวพิมพ์เท่านั้นนะครับผมแต่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผมหนึ่งรอบเนาะกดตัวนี้นะครับให้เป็นรูปตัว Y นะครับผมรูปเครื่องมือนะครับพอให้เป็น Y ก็กดถ่ายเอกสารสีนะครับ นี่ครับเครื่องก็จะล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเทสหัวพิมพ์ดูนะครับผมว่ามันมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับผม หลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะเทสหัวพิมพ์ก็กดรูปเครื่องมือให้เป็นรูปตัว A นะครับกดถ่ายเอกสารสีดำครับผม เครื่องก็จะทำการปริ้นนะครับผม ดูการวิ่งของหัวพิมพ์เห็นไหมครับลื่นเลยครับคราวนี้ หัวพิมพ์ก็ใช้ได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวก็จบนะครับการใช้งานนะ เดี๋ยวพวกหัวพิมพ์ต่างๆนะครับก็ใช้งานได้นะครับผม นี่นะครับวันนี้หัวเป็นเส้นนิดนึงนะครับผมอันนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดนะครับผมก็ใช้งานได้นะครับผม ในส่วนของอาการของเครื่องนี้ก็คือนะครับสายติดนะครับผมเราก็เดินสายใหม่จัดสายใหม่ให้เรียบร้อยนะครับการติดตั้งแท้งติดจะตั้งยังไงก็ได้นะครับให้ตัวตลับเนี่ยสามารถวิ่งได้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมลองทำดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ